โอ้ดูลูกเกมด้วย นำด้วย ลงเขาลงเขานำเสร็จตีเสมอลูกแรกครับหนึ่งหนึ่งครับ กลับมานำได้ด้วย โอเคแล้วเป็นไง ไอ้ลูกนั้นก็รับได้ลูกตีเสมอถือว่าถ้าผมไม่โดนตีเสมอลูกนั้นนี่เกมไม่ไม่เปลี่ยนนะเว้ย
เปลี่ยนครับเปลี่ยน เปลี่ยนใกล้ๆเออ เปลี่ยนเปลี่ยน
ลูกแรกตีหนึ่งหนึ่งเพราะอะไรมีลุ้นมีลุ้นอยู่ เออไอ้ลุ้นเป็นโก เนี่ยเอาป๊อปนี่เป็นโก
เปลี่ยนไม่โยได้ครับเรียนได้เรียนดิ สวย ยาวไปยาวไปเร็ว
แรกมองไม่มีถ่ายบอลมันจะออก
เฮ้ยการขยับรับด้วยเจ๊
ไม่เห็น
เจ๊ขยับมากนี้หน่อยเจ๊ รับบอล กลางเกมไปหน่อยดิ สวยเนาะ
ถ้าเราไม่ได้ยืน เราไม่ได้ยืนเลยเรารับชาติมาเล่นหรือวะ ต่อให้เอาตัวทีมชาติมาเล่นทีมช่วยได้ก็ไม่ไหว
ไอ้โกทีมชาติก็รับเข้ามาเปิดบอลตลอด
เฮ้ยออกมา ไม่รับผิดชอบด้วย เข้า นี่ใครไอ้โก้เดียว เข้า เจ๊ ใจ ใจ สุดๆเลยวิ่งสุดๆเลย
เปิด
ยัดมาโหม่งฟรีได้ครับจังหวะสองปล่อยจะเอาไปลูกทุ่งแต่ว่าดูจังหวะนี้ไม่ออกครับ ให้กลับหลังมาแม่ยังเคลียร์กันสวย เอาแล้วจะสวนกลับกับพีโอโต้พลิกกลับหลังมาดูแล้วดึงจังหวะให้มันช้าลงแล้วไปล็อกลูกนี้ แม่ต่อยไม่ได้ตัวมาตกติดเลยจังหวะนี้
ไหนเราจะวิ่งวิ่งให้สุด นำทางแล้วไปให้สุดเลย
เปิดยัดมาลูกนี้ไม่ผ่านครับจังหวะสองหนุนอีกทีหนึ่งมาดู อ่าแล้วเป็นทางด้านเทียวโต้เอาแล้วไปให้บอลเสียแล้วดูว่าตัดมาจังหวะนี้ทางขวาครับมาดูเล็กวิ่งตีโค้งมาโอ้โหยิงไปเข้าข้างตาข่ายครับ
ไอ้เหี้ยเราปืน
เอาดักได้อีกแล้วครับ
ใจ
ใจจังหวะจับบอลไม่ดีครับ
พอใจประคอง ช่วยเลยใจช่วย
เอาเราให้มาสวยทางซ้ายแต่ว่าจับบอลแรกไม่ดีครับ
น้องปลาน้องปลาประคอง
ย้อนกลับมาตั้งป้อมแล้วเปิดลูกนี้ก็แม่รับแรกไม่ติดแต่ยังตามไปเล่นได้ครับบอลสุดท้ายยังไม่ออกครับบนเส้น ดูครับแม่บอกให้เพื่อนใจเย็นๆครับ
ไม่บินสวยนะ ใจลง
ใจพักอกลงมาดูครับขอเอาแม่สั้นเกินไปครับโอ้โห ลูกนี้เล่นไม่ได้ครับเอาแล้วตูลงไปผู้ตัดสินว่าไงครับโอ้ยฟาวจังหวะนี้จังหวะล้มลุกคลุกคลานไปครับแม่ดูครับ เป็นบอลทุ่มเท่านั้นครับนี่ครับให้สัญญาณไป ย้อนกลับมาตั้งป้อมแล้วยิงเอ้าโอ้โหจังหวะนี้ มาดูครับดูถ้าต่ำกว่านี้หน่อยนี่เสียใต้คาแน่นอนครับเทียวโต้ แล้วเปลี่ยนตัวเลยครับถอดทางด้านต่อยออกครับตอนนี้สำหรับเทียวโต้ครับ โอ้มีขยับมาแล้วครับเอานั่น โล่ครับลงมาครับผู้เล่นหมายเลขห้าครับ เอาแล้วเสียบอลอีกแล้วครับ
มันเรานำแล้วไม่ต้องรีบ
ตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับให้ตรงกลางครับ
เข้านะหลังเข้านะ
เปิดฉลับใจบางอยู่แล้วโดนกระแทกนิดนึงยังหันมาเจอบอลครับปั๊มบอลจังหวะสองยังได้อยู่ แม่แล้วจะไปเองลูกนี้ดูครับทำหลุดออกข้างไปเองเลยครับ หลังไปนิดหนึ่งครับจังหวะนี้ครับเจ เป็นบอลพุ่งทางขวาครับเราจัดเข้าในมาจับแรกไม่ดีอีกแล้วครับทางด้านประดูดักกลับมาได้ครับหนึ่งสองกลับมา กลับมาโล่ทีทางขวามีเติมครับเจจะให้ลูกนี้ไม่ผ่านแล้วจะโดนสวนครับ ดึงบอลย้อนกลับมาเอาแล้วจะสวนกลับมาเทียวโต้ ดึงรอเพื่อนแล้วขอสั้นๆครับเทียวโต้ตัดเข้าในมาสวยขวาโอ้ เพื่อนไม่รู้ครับ ใครอยากจะให้แล้วเพื่อนไม่เติมครับลูกนี้ แล้วเปลี่ยนตัวกันในตอนนี้ หลายคนเลยครับของทางด้านทั้งสองทีมครับทั้งเทียวโต้แล้วก็ประดูครับ ตั้งเตะเล่นสั้นๆครับ เล็กตรงมาล้วงต่างครับเจ โอ้เปิดลูกนี้ไม่ดีครับจังหวะสุดท้ายนี่เปิดหลุดออกข้างไปเองเลยครับ เพราะเล่นสั้นครับเทียวโต้โอ้โหจังหวะคืนเพื่อนยังเกือบเสียครับ ยังเก็บกลับมาได้ครับสำหรับเทียวโต้ครับข้ามฝ้าออกมาทางขวา จังหวะจะให้แม่ยาวเกินไปครับเพื่อนเล่นยากเลยครับ โอ้แล้วเจ็บแขนครับดูเพื่อนก่อนครับเจ็บแขนครับ จังหวะเปิดแล้วเนี่ยบอลไปโดนแขนโอ้นิ้วเป็นอะไรหรือเปล่าดูเพื่อนหน่อยครับ จังหวะบอลไปอัดที่นิ้วเนี่ยระวังเลยครับนิ้วซ้นนิ้วกระดูกนี่สำคัญครับบางทีเราไม่ได้เก่งครับแม่โดนบอลเข้ามาแบบนี้นี่นิ้วซ้นกระดูกเป็นอะไรได้ง่ายๆเลยครับ ต้องระวังครับแม่ปฐมพยาบาลเพื่อนหน่อยครับ ยังไงครับปวดมากๆเนี่ยไปขอน้ำแข็งที่สนามได้ครับ เรื่องบางที เรื่องกระดงกระดูกที่สำคัญครับไปขอน้ำแข็งที่สนามได้ครับร้านค้าครับไปขอได้ครับ ทุ่มคืนกลับมาให้ครับทางด้านประดู่อ่าแล้วกลับมาเล่นกันต่อครับตอนนี้เอาต่อยกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับทางด้านทีออโต้ โอ้แหวกมาตรงกลางครับ ไปต่อครับโอ้หลบมาหนึ่งตัดเข้าในมามีสองสองสองครับดักกลับมาได้ แล้วจะให้เอาแล้วจะสวนแม่จับบอลไม่ดีครับประดู่ปั๊มที่บอลแล้วโดนหนูออกหรือเปล่าครับจังหวะนี้เอ้าไปโดนทางด้านประดู่ออกครับ ทุ่มเล่นสั้นครับ จังหวะนี้เจ สากาดทิ้งตูมเดียวมาแล้วดูครับนะบังออกหลังไปครับเอาไปตั้งเตะจากฝั่งประตูขึ้นมาครับ เปิดลึกมาลูกเอ้าจับบอลไม่ติดครับลูกนี้ดูโอ้ผู้รักษาประตูส่ายหัวเลยครับ เจอบอลเรียกว่าลื่นๆแบบนี้โอ้โหดูครับ ไปมุมอีกครั้งหนึ่งเล่นสั้นครับย้อนกลับมา โอ้โยกเข้าขวาแล้วยิงลูกนี้เหมือนจะชันแหลบหรือเปล่าก็น่าแล้วผู้ตัดสินให้เป็นเตะมุมครับ ยังเป็น corner kick ครับทางด้านขวาครับตอนนี้กดดันต่อเลยครับ เตะมุมทางด้านขวาครับเปิดลึกมาเสาสองไม่มีเพื่อนครับทางด้าน ทีออโต้ หยุดแล้วไปครับโล่จังหวะสุดท้ายโดนเตะทิ้งครับ ทุ่มยัดตรงกลางมายังได้ครับลูกนี้ ไปต่อครับแล้วหักข้อมาแม่จังหวะนี้ทันหรือเปล่าเข้าซ้ายแล้วโอ้โหยิงจังหวะนี้ไม่ได้ครับโอ้ ค้างถนัดเลยครับจังหวะสุดท้ายแล้วดูว่าจะแตะวิ่งอ้อมลูกนี้ไปสุดเส้นแล้วตกโหเอามาได้หรือเปล่า จังหวะสุดท้ายแย่งกันอยู่แล้วดูว่าแม่ยังไปเอาบอลกลับมาได้ครับทีออโต้ ฝามเงินอยู่จังหวะสองบอลทะลักมาเอาแล้วแปะทางขวาครับ จับบอลห่างเตะทิ้งออกข้างไปเลยครับประดู เป็นบอลทุ่มแล้วเล่นสั้นครับ ย้อนกลับมาปู มาดู ไปได้ครับปู พอสั้นๆออกมา ขวาเปิดโอ้โหแม่จังหวะนี้ไอเดียดีมากเลยครับ จังหวะทางด้านต้นครับดูครับโยกแล้วเปิดลูกนี้ไม่ถึงเพื่อนนิดเดียวครับเกือบถึงโต้แล้วครับยิงด้วยซ้ายโอ้โหต่อยข้างขนาดเลยครับ เออดีซ้ายเกมที่แล้วนี่ทำแฮตทริกแล้วทำให้ทีมชนะ comeback กลับมาได้ สามสอง ครับ โอ้นี่ครับต่อยเนี่ยครับของทีออโต้ครับเกมนี้ยังไม่ได้ประตูครับ ให้ทางขวามาเล็กเอาจับแล้วเอานี่เสียสมาธิไปเองครับ เล่นสั้นครับโอ้โหช้าเกินไปครับลูกนี้โดนเตะทิ้งครับ เอากระโดดไม่มีใครตรงกลาง พลิกกลับมาได้แต่ว่าจังหวะนี้ ย้อนกลับมา ให้แก้มาตรงกลางสวยครับประดูยังเอาตัวรอดไปได้ครับ ให้ตรงกลางมาเจ โอ้ยไปไหนครับแม่จังหวะนี้ ไปตรงนั้นนี่เรียกว่าจุดเกรงใจกันพอดีเลยครับ จะขอเปลี่ยนตัวทางด้านทีออโต้ครับต่อยครับให้สัญญาณเพื่อนแล้วข้างสนาม จะเปลี่ยนตัวเอาศูนย์หน้าตอนนี้ขยับแล้วครับ โอ้เปลี่ยนสองเลยหรือเปล่าครับทางด้านทีออโต้ครับเช่นเดียวกับปาดูในตอนนี้เปลี่ยนกองหลังอีกทีครับ เอาเอกครับกลับลงมาครับสำหรับทีออโต้ ย้อนกลับมา ต้น น่าจะให้เอกลูกนี้ดูแล้วโอ้ทะลุแม่เกือบได้ครับจังหวะสุดท้าย โดนแย่ทิ้งออกข้างไปก่อนครับ ยังได้เป็นลูกทุ่มทางด้านขวาครับสำหรับ ทางด้านทีออโต้ครับ โอ้ให้ไม่ดีครับบอยแม่จังหวะนี้ เล่นเร็วก็ต้องยัดตรงกลางครับเล็ก ให้ออกมา ต้องเปิดฉลับลูกนี้แล้ว อ่าเล่นที่บอลครับเล็กลงไปนอนกองกับพื้นแล้วเพื่อนไปทิ้งออกข้างไปให้ครับ จังหวะนี้ต้องบอกว่าเล็กที่เข้ามานี่เจ้าตัวเหลี่ยมเสียเปรียบเองด้วย โอ้ผู้ตัดสินก็ไม่ได้ว่าอะไรนะเพราะว่าทางด้านทีออโต้นี่เล่นที่บอลครับ ก็กลับมาเล่นต่อได้ครับดูครับ เคาะสั้นออกมาทางขวาครับหลอกไปสวยครับอ่าแล้วจังหวะนี้ขวามีซ้ายมีปาดูครับใช่ทางซ้ายจับบอลแรกแล้วยิงโอ้โหลูกนี้ ต้องครับอูจับขวายิงซ้ายลูกไม่ตรงกรอบก็ห่างเยอะทีเดียวครับแต่ก็ถือว่าแลกขึ้นมาได้สวยแล้วเมื่อสักครู่เขาหาช่องว่างจนได้ครับ ตั้งเตะจากปากประตูครับสาดยาวครับทิ้งข้างหน้ามาโหม่งทิ้งได้ครับแม่ยืนซ้อนกันสองคน ตามที่บอลครับแม่ยังเอาชนะไปได้ต้นเปิดอีกทีหนึ่งทางขวาไม่ถึงอูครับ ตอนนี้การเปลี่ยนตัวแล้วตอนนี้ต้องครับบอกให้สัญญาณเพื่อนครับ โอ้จะเปลี่ยนศูนย์หน้าเลยแล้วตอนนี้ ไปมุมก่อนครับทางด้านขวาครับของทีออโต้ครับ เปิดยัดมาตรงกลางเอ้าโอ้โหลูกนี้เลยต้องบอกว่าได้ประตูแบบ โอ้โหนี่ได้ประตูแบบงงๆเลยครับ จังหวะนี้ไปโดน กองหลังแล้วเข้าประตูตัวเองครับ โอ้จังหวะเปิดมานี่เต็มหน้าอกเลยโอ้โหหลบไม่ทันครับ ดูโดนหน้าอกกองหลังเข้าไปเฉยเลยครับโอ้ได้ประตูไล่ตีไข่แตกมาแล้วครับ ไม่ได้จากทีมเดียวกันก็ได้จากทีมฝ่ายตรงข้ามแบบนี้ครับ พอเล่นสั้นเลยครับ ปู ให้ลูกนี้ไม่ผ่านแล้วจะสวนกลับ ต้น ให้มาที่อูตรงกลางอาแล้วคืนที่อู้ชิปลูกนี้ ผิวหลบจังหวะสองแหม่ออกข้างไปเองครับได้ไปลูกทุ่มครับ ย้อนกลับไปตั้งกันใหม่แล้วโอ้ยให้บอลเพื่อนย้อนหลังอีกครับ จังหวะนี้เพื่อนยังไม่พร้อมครับ แล้วจะขอเปลี่ยนตัวอีกครับทางด้านทีออโต้ครับ ไปครับบอยครับเพื่อนให้สัญญาณมาที่บอยครับ ถอดกองหลังออกก็ตอนนี้ เปลี่ยนโอ้เปลี่ยนสองเลยครับ แต่ตอนนี้เหมือนจะเปลี่ยนครบห้าคนแล้วด้วยครับทางด้านทีออโต้ครับเอาแล้วหลุดมาจังหวะนี้โอ้จี้เข้ามาหลบไปหนึ่งแล้วโอ้ยไปไหนครับแม่จังหวะยิงครับ โอ้โหนี่หลบมาอย่างสวยเลยครับโอ้โหแต่จังหวะยิงครับเพื่อนวิ่งประคองให้ด้วยครับทางขวาครับ โอ้โหเลือกที่จะยิงเองแล้วลูกนี้ยิงไม่ตรงกรอบโอ้โหนี่น่าเสียดายสุดๆเลยครับถ้าไล่มาสองประตูสามนี่เวลานี่ยังเหลือด้วยครับ
เฮ้ยเอาง่ายกว่านี้ เอาง่ายกว่านี้
เอาพักบอลแรกไม่ดีครับอูโดนดักกลับมาอา มาดูจะสวนกลับทางซ้ายครับโจ ตัดเข้าในมาแล้วยิงโอ้โหนี่ครับเสาแรกก็ไม่เข้าครับ จะขอเปลี่ยนตัว มาดูครับเปลี่ยนอีกคนหนึ่งครับตอนนี้ครับ เอาใจครับกลับลงมาครับ ซึ่งเวลาแรกสตาร์ทลงมาเป็นตัวจริงครับ โอ้เกมเหลือเวลาเรียกว่าไม่มากแล้วครับหนึ่งสองไปสวยทางซ้ายให้อีกทีแล้วดูต่อยโอ้ยแล้วจะไปหนึ่งสองคืนเพื่อนอีกทีนึงเพื่อนย้อนหลังเลยครับ เออจังหวะนี้โอ้โหเกิดจะทำกันสวยอยู่แล้วครับ ดูว่านี่เพสสูงเลยครับ บังกันอยู่เราให้มาตรงกลางสวยครับต้นเข้าขวาลองยิงแล้วลูกนี้เอ้าเรียบร้อยครับไล่มาเป็นสองประตูต่อสามแล้วเอาแล้วดูว่าเวลายังมีดูว่าต่อยนี่รีบไปเก็บบอลกลับมาเลยครับทีโอโต้เกมที่แล้วนี่ตามหลังสองประตูต่อหนึ่งแล้ว comeback กลับมาครับ สามประตูรวดครับทีโอโต้เกมที่แล้วที่ตอนนี้มาสองแล้วขออีกหนึ่งครับเพื่อจะแบ่งแต้มครับเกมที่แล้วนี่ไปยิงช่วงทดเจ็บ พายักษ์เขียวเรียกว่า โอ้ไม่มีแต้มมาแล้วเกมที่แล้วที่เจอกับยักษ์เขียวแล้วต่อยครับ เกมที่แล้วนี่ comeback กลับมาแล้วประดูนี่จะไปไว้ใจไม่ได้แต่ตามนำสองศูนย์ดูตอนนี้สองสามครับ โมงทิ้งอีกทีหนึ่ง จังหวะสองดูแล้วตอนนี้จะไปเร็วตามแล้วนะทีออโต้นี่ลูกเกมเริ่มจะกลับมาใกล้เคียงกันแล้วครับ โอ้นี่ถ้าไปเสียประตูนึงนี่เสียหายเลยครับประตูครับโอ้ นี่ตอนนี้สมาธิเสียไม่ได้แล้วเราช่วงท้ายเกมครับ ต่อย้อนกลับมาเบิ้ลยาวทางขวาถึงหรือเปล่าครับเอกลูกนี้อ่าไปชนก่อนครับนะลูกนี้เสียฟาวล์ครับประดูครับได้ตั้งเตะขึ้นมาครับ เปิดทิ้งยาวขึ้นมาลูกนี้มงทิ้งได้อาจังหวะสอง โล่เปิดแม่จังหวะสุดท้ายก็ไปโดนพวกเดียวกันเองครับ เป็นบอลพุ่มครับยัดเข้าในมาตรงกลางแล้วลูกนี้ดูครับมงทิ้งได้ สกัดทิ้งออกมา ดูว่าขยับหลอกล่ออยู่แล้วบางให้ผู้สาประตูรับแหมยังรู้กันครับนิว นิวเปิดยาวขึ้นมาทางซ้ายลูกนี้เล็กแม่ไม่ขึ้น ไปพยายามจะรอบอลให้มันตกมาครับโดนมงทิ้งออกไปซะอีกครับ
เฮ้ยดีกว่าเอง โจ
โอ้สามคะแนนนี่สำคัญครับ
ปล่อยไปปล่อยไปเลยคนเดียวอ่ะโจอ่ะ
อ้าวตัดมาสวยจังหวะนี้โจไม่ได้ครับ จะไปโยกหลอกซะอีกเอก
ใจลงช่วยก่อน
เอาตอนนี้มาดูนี่เน้นเกมรับแล้วครับ โอ้สามคะแนนมีผลเลยครับ เอาแล้วเอ้าจังหวะนี้รับไม่ติดโอ้โหเกือบครับ โอ้โหนี่นิวครับ จังหวะรับไม่ติดครับสองจังหวะซ้อนๆนี่เกือบเหมือนกันครับผม
ไม่ต้องเน้นลุก
เอาแล้ว นาทีสุดท้ายทดเจ็บหนึ่งนาทีครับครึ่งเวลาหลัง เอาแล้วไม่มีใครมารับบอลนี่ตอนนี้ห้อยหน้ากันหมดครับเอาแล้วทันแหลบมาจังหวะนี้เป็นยังไงครับเตะปูกันซ้ายครับเอาแล้วโอ้โหมีปัญหาแล้วช่วงท้ายเกมครับ มาแล้วเราเปิดไปเสาสองแล้วต่อยอุ้ยขึ้นมงไม่ถึงอีกครับผู้จังหวะสุดท้าย มาดูไม่ได้ครับจังหวะนี้ของทางด้านทีออโต้ เพื่อนเนี่ยมองเห็นอยู่แล้วว่าทาง เสาสองนี่โล่งอยู่ครับโอ้โหแต่ว่ามงไม่ถึงครับ นิ้วก็ฝาพลิกออกมา มาสกัดไม่ดีครับจังหวะสุดท้าย เอาแล้วมาตอนนี้ เกมรับนี่พยายามจะเน้นครับสำหรับประดูครับผมเพราะถ้าเสียอีกลูกกองหลังดันขึ้นไปสูงๆนี่ไม่แน่บางทีเกมสวนกลับมาอีกแล้วครับเทียวโต้ ต่อย ให้ตรงเสาเพื่อนวิ่งตามหลังไปหมดแล้วดูตอนนี้ยิงไกล เอาเรียบร้อยครับโอ้โหนี่ครับเล็กครับ จังหวะนี้ต้องบอกว่าเราตุปัดไม่ออกเห็นวิถีบอลแต่ไกลเลยครับโอ้โหดูครับ มันเสียง่ายๆเลยครับยิงโอ้โหระยะเกือบ เลยวงกลมครึ่งสนามมานิดเดียวครับตอนนี้ความ เรียกว่ากดดันนี่ หมดไปเลยครับสำหรับทางด้านประดูครับโอ้สองประตูต่อสี่แบบนี้ครับเอาเอาอีกแล้วครับ โอ้เสาประตู วันนี้จากเหมือนไม่มีอะไรเนี่ยมีลูกเสียไว้เห็นตลอดครับ เรื่องอย่างฟุตบอลมันลื่นนะก็โอกาสที่จะรับหลุดมีสูงครับ เล่นเร็วครับให้ทางขวามาอ่าดูครับต้นเปิดไม่ถึงต่อยครับจังหวะสองต้นอีกทีจะให้ต่อยเอาถึงครับ กระโดดมาสวยแล้วโอ้โห จับบอลไม่ได้ครับลูกนี้ อ่าดูครับประดูนี่บอกเพื่อนใจเย็นๆครับ ไปสวยขึ้นมาแล้วก็ไม่ทันครับหมดเวลาการแข่งขันขอเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมครับเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามก่อนครับเชิญก่อนครับก่อนเริ่มเกมแล้วก็หลังจบเกมครับโดยเฉพาะประดูครับผู้เล่นหลายๆคนก็อาจจะเพิ่งเคยมาเล่นครับก่อนเริ่มเกมแล้วก็หลังจบเกมครับทุกๆแมตช์ครับไม่ว่าทีมของพวกท่านจะแพ้หรือจะชนะครับยังไงหลังจบเกมครับมาแสดงสปิริตด้วยครับก็เดี๋ยวเดินจับไม้จับมือกันครับผู้เล่นทั้งสองทีมครับ จังหวะไหนกระทบกระทั่งกันบ้างเราก็เดินสัมผัสไม้สัมผัสมือขอโทษกันครับไม่ว่าเราจะแพ้หรือเราจะชนะ